สวัสดีค่ะทางเพจและช่อง YouTube อสังหา อาร์พีเอ็ม มีที่ดินริมแม่น้ำท่าจีนมานำเสนอค่ะ ขายบ้านริมแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ 2 ไร่ แถมได้พื้นที่งอกริมน้ำ อีกเกือบ 2 งานฟรีๆ ติดแม่น้ำท่าจีนแบบไม่มีถนนกั้น ในบริเวณที่ดินมีบ้าน 2 หลัง บ้านหลังที่ 1 มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 โรงจอดรถขนาดใหญ่ บ้านหลังที่ 2 มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ปลูกเป็นลักษณะเพิงหมาแหงน คล้ายบ้านน็อคดาวน์เคลื่อนย้ายได้ หน้ากว้างติดแม่น้ำท่าจีนประมาณ 40 เมตร ลึกลงไปจากถนนประมาณ 132 เมตร เจ้าของได้ขุดบ่อน้ำในบริเวณที่ดินผืนนี้ไว้เนื้อที่ประมาณ 50 ตารางวา ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิด บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย การคมนาคมสะดวก ห่างจากถนนเส้น 340 สุพรรณชัยนาทประมาณ 5 กิโล ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ 6.5 กิโล เหมาะไว้เป็นบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ปลูกผักทำไร่ทำสวน ขายรวม 2,900,000 บาท สนใจนัดดูที่ดินและพูดคุยต่อรองราคาได้ค่ะ หรือจะคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถาม 083-987-4552 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ๆ และช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ